ครับสวัสดีครับ
ครับเงิน
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อบัญชาครับเงิน
ตอนนี้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรของของบีบีอยู่ครับ
สบู่ครับก้อนเดียวอยู่มัดนะครับ
สูตรก้อนเดียวอยู่หมัดนะครับเออก่อนใช้เป็นยังไงครับ
ก่อนจะใช้ก็ผมโหมันมาขั้นมีหนาแล้วที่คนเริ่มใช้ก่อนหนามาเลยใช้ได้สักสิบห้าวันนะ
อืม ใช้สิบห้าวันนี้เริ่มเห็นผลเลยใช่ไหมครับ
ตั้งแต่สิบห้าวันขึ้นมา
ใช้สระอย่างเดียวหรือว่ายังไงครับ
สระสระอย่างเดียวครับสระผม
ยังไม่ได้หมักเลย
ครับ
ใช้สระอย่างเดียวเลย
สระสระแป๊บเดียวก็ล้างออกมา
อ๋อสิบห้าวันนี้เริ่มเห็นผลเลยเหรอครับ
ครับ
มันจะขึ้นดกขึ้นมาหรือว่าไงครับ
มันมันจะดำนะ
มันจะดำ
สีหนามา
แล้วก็หนาขึ้นด้วย
ครับ
แต่ก่อนแต่ก่อนตรงตรงด้านหน้าจะเป็นยังไงบ้างครับ
มันนั้นมันมีเลยกะ
ไม่มีเลยอ๋อเหรอครับ
อันนี้มันมีมันจะมีขนสีน้อยๆขึ้นมาบนนะ
อืม
เส้นผมน้อยๆนะ
ครับ
มันมันมันจะมีผมโหเส้นน้อยๆแซมมาเสริมขึ้นมาสีแข็งแรงขึ้นมานะผมโหนะ
เออมีอาการแพ้อะไรไหมครับ
มันมีครับ
ไม่มีนะครับ
สบายสะได้สั่งสบายเลย
อ๋อโอเค แล้วเปลืองไหมครับใช้เนี่ย
เปิงครับประหยัดเลยก้อนมันแน่นเลย
นะครับ เนื้อแน่นเนาะ
สะเอาจานมันเป็นฟองนักดูเถอะนะจานเดียวนะลูกสบู่ก็มามาทาหัวได้เลย
ก้อนแรกนี่ก็เห็นผลเลยใช่ไหมครับยังไม่หมดก้อนด้วยซ้ำ
ครับ ยังหมดเลยเส้นเกิง
หมดไปครึ่งเดียว โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ